โอ้โห ผมประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ คือกลิ่นเนี่ยมันไม่ฉุนนะครับ แล้วก็ดูดซึมเร็วมากนะครับ เบาสบายศีรษะนะ ก็ใช้มาประมาณไม่กี่สัปดาห์นะครับ ก็รู้สึกว่าผมเนี่ยหนาขึ้นนะครับ แล้วผมขึ้นเยอะมากๆนะ จนมีเพื่อนทักว่า เฮ้ย ผมขึ้นเยอะทำอะไรมาวะ
โอ้ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆเลยครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าปัญหาในเรื่องของการที่เราคันหนังศีรษะเนี่ยลดน้อยลงนะครับจนแทบไม่มีเลย แล้วก็ผมหลุดร่วงเนี่ยลดน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังมีผมใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่ามีความหนุ่มกลับมาเหมือนเดิม
แค่ สามสิบ วันผ่านไป ก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เริ่มมีไรผมขึ้น จากจุดที่เคยขาวๆกลางศีรษะก็เริ่มมีผมขึ้นมากขึ้นได้อย่างชัดเจนครับ